สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชม
นี่เปิดนี่
ฟาร์มตั๊กแตนนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวมันจะมาชนตาผมเลยนี่ ดูเกษตรกรเขาเลี้ยงนี่คือ ตั๊กแตนพันล้านนะครับผมเห็นแต่ในทีวีตอนนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วนะครับผมพอดี
คือลายขายที่ได้ก็คือ
ป้าข้างบ้านเลี้ยงมาแอบถ่ายมาแอบถ่ายเอาดูเจ้าของตั๊กแตนครับนี่เจ้าของตั๊กแตน
เจอมา
<laughs>
เหมือนตะกะแตนเผาเหมือน
กำไรดีไหมป้า
ดีแล้ว
กำไรดีเนาะ
ถ้าขายไข่ได้ก็คือว่า
เออ ไข่ไข่
ฟื้นตัวเนี่ย
กิโลละพันใช่ไหม
ขีด
โอ้ขีดละพันกิโลละหมื่น โอ้สุดยอดเลย นะครับพี่น้องท่านใดสนใจตั๊กแตนนะครับผมนี่เลี้ยงตัวเร็วเขาสายพันธุ์อะไรไม่รู้จักเนาะ
แต่ลายเขา ลายเราขายได้บอกเลย
ครับผม
ไข่เท่าไรก็ทำให้ได้
อันนี้อยู่ที่บ้านยะคาใต้เด้ออยู่ใกล้ๆสวนอินทผลัมถ้าใครมาเที่ยวสวนอินทผลัมก็แวะชมตั๊กแตนด้วยนะครับผม
แต่ว่าต้องดูของได้เลยของตัดยา
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงตั๊กแตนฝูงหนึ่งเท่ากับเลี้ยงวัวฝูงหนึ่งเลยนะครับผมต้องตัดหญ้าให้กินหญ้ามันเยอะมันกินหญ้าเยอะทุกวัน
ไอ้ต้นมันไม่กินกินแต่ใบ
เนี่ยกอดคู่เป็นแถวเลยครับนี่ไข่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนี่
นี่
มันจับคู่กันเป็นแถวเลยครับนี่จับคู่นะครับนี่จับคู่
อืม
ตั๊กแตน
อย่างก็ไข่
ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับมันไม่เหมือนตั๊กแตนสมัยที่ผมเป็นเด็กเนาะตอนเป็นเด็กมันตั๊กแตนอีกอย่างหนึ่ง
อร่อยเพราะว่า
อันนี้ตั๊กแตนมันเหมือนคล้ายๆ
ขาย เขาขายไข่เขา
พันธุ์ต่างประเทศหรือเปล่าเนาะ
ทำไม่ให้
ตัวไม่โตมากแต่มันกอดคู่แล้วครับเนี่ยกอดคู่แล้ว
มีลายโพสต์ให้เป็น
สุดยอดมากเลยนะครับผมอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูงานไว้ก่อนเดี๋ยวจะเลี้ยงตาม
ให้เขาทำ
คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆแค่นี้นะครับผมสำหรับคนที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
ก็ได้
ถ้าใครสนใจก็ มาดูได้นะครับเด้ออยู่บ้านยาคาใต้โนนสูงโคราช